นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน ย่อมขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ ท่านพุทธทาสภิกขุ ได้เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่คุณแม่ของท่านสอนตอนเป็นเด็ก เรื่องนี้มีอยู่ว่า แม่สอนให้ดูว่า ไก่ไม่มีเห็บ เพราะมันช่วยกันจิกให้กันและกัน ลูกไก่ตัวเล็ก ยังช่วยจิกเห็บให้ลูกไก่ตัวใหญ่ เห็บมีอยู่ตามหน้าตามหงอน ซึ่งจิกเองไม่ได้ ไก่เลยไม่มีเห็บ เพราะมันปฏิบัติหน้าที่เพื่อนต่อกันและกัน แม้แต่ลิงก็ยังหาเหาให้กันและกัน สุนัขยังหากัดหมัดให้กันและกัน ตรงที่มันกัดเองไม่ได้ เราจึงต้องมีเพื่อน เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ ในชีวิตของมนุษย์แต่ละคน ต้องมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน หรือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ก่อนจะแยกจากกันไปตามหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคน เพื่อนในวัยเด็กเป็นเหมือนกับรูปถ่าย ซึ่งเป็นความทรงจำที่น่าภาคภูมิใจ ดังนั้นการได้มีโอกาสมาพบปะกัน จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า คล้ายกับการได้หยิบรูปถ่ายในอัลบั้มขึ้นมาปัดฝุ่น คิดถึงเหตุการณ์และเรื่องราวในภาพเหล่านั้น ดังนั้นการได้อยู่ด้วยกัน แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ จึงเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งใหญ่ คำว่าเพื่อนหรือมิตรภาพ แม้ไม่มีราคา แต่มีค่ามากกว่าสิ่งใด ซึ่งบางครั้งไม่ต้องพูดอะไรมาก เพียงแค่ได้เจอหน้ากันก็มีความสุขแล้ว การได้พบปะกัน จึงเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ทุกคนทวินหา และคิดว่าน่าจะพบกันบ่อยครั้งขึ้น มีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นเพื่อสังคม ความจริงอย่างหนึ่งที่เราไม่อาจปฏิเสธได้คือ เวลานี้แต่ละคนต่างอายุมากขึ้น เพื่อนดีๆที่เข้าใจกันนั้นเริ่มมีน้อยลง และหายากขึ้นทุกที คงมีแต่เพื่อนเก่าในวัยเด็กเท่านั้นแหละ ที่พอจะเข้าใจและพูดจากันรู้เรื่อง ดังนั้น การได้พบกันจึงเป็นความยินดีและประสบการณ์อันล้ำค่าที่หาที่ไหนไม่ได้ ยิ่งการได้มีโอกาสช่วยเพื่อนของเราที่เดือดร้อน ยิ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและมีค่ายิ่ง เพราะเพื่อนกันย่อมไม่ทิ้งกัน จึงมีคำว่า จึงมีคำพูดที่บอกว่า เพื่อนอาจไม่ใช่คนที่นิสัยดีที่สุด แต่คือคนที่อยู่กับเราในวันที่เราแย่ที่สุด ความแตกต่างระหว่างเพื่อนกับคนอื่นอยู่ตรงนี้ เพื่อนคือคนที่เข้ามา ขณะที่คนอื่นเดินจากไป เพราะเราคือเพื่อน เพื่อนคือกันและกัน